ครับผม ตอนนี้ย่างเลาะคลองมานะครับก็ได้ยิงปลานะครับ ผมบ่ฮู้เป็นปลาหยังนะครับ ผม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าดึงแฮงนะครับอู้อู้อู้ บ่ปลาโดกับปลาค่อครับ ผม เพราะเห็นแต่หัวมันนะครับ ผม บ่เห็นโตมัน ตอนนี้ อู้พุ่นสงสัยโตมันอยู่พุ่นนะครับ ผม พายอยู่พุ่นอยู่กลางน้ำพุ่นครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มากันครับผมโอ้ มาผู้เดียวครับมาเนี่ย เอาบ่อยู่ครับผม โอ้เดี๋ยวค่อยๆดึงกันนะครับผม อู้ดึงแฮงครับ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผม บ่ปลาโดกับปลาค่อครับผมใหญ่แฮงครับใหญ่แฮง โอ้ เดี๋ยวนะครับผมมันก็ตรงนี้เลิกเติบนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวยีลงไปข้างล่างนะครับผมเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ ผม ตอนนี้ก็ โดดลงมาตรงนี้นะครับผมสูงอยู่ครับผม มาเบิ่งนำกันครับ มันป่ายังนะครับผม แป๊บนึงนะครับผม อึ๊บ มีคนเอาซอยเลยครับผมมาผู้เดียว แต่ว่าป่าแรงเขาเฮือนี่ครับผม แต่ว่าลูกดอกมันน่าจะอยู่พุ่นนะครับผมแต่ว่าป่าแล่นน้ำสาย เอ็นมันนะครับผมแล่นน้ำเสียกมันอะ แต่ว่ามันแล่นเขาเฮือนี่นะครับผม มันไต่เฮือนี่ครับ นี่นี่นี่หนักหนักหนักอยู่นี่ครับผม ตื่นเต้นครับผม โอ้เฮ็ดจังไดเอา ดึงแห้งนะครับผม ไต่ปลานี่ครับผม นี่ครับผมนี่นี่ เดี๋ยวจังไดเดี๋ยว ให้เบิ่งอีกเที่ยนึงนะครับผมขออนุญาตเอาก่อนครับน่าจะอยู่ใต้นี้แล้วครับผมตัวปลานะครับผม ครับผม โอ้โดอีหลีครับโดอีหลี โดอีหลีครับผม โอ้ วันปลาคอ ว่ามันคือดึงแห้งคักแท้ครับโอ้โดอีหลีครับผม อืด ประมาณ สามโลสี่โลนะครับสี่โลได้นะ มาเนี่ยครับผม โอ้หมดแห้งนะครับผม ว่า กับรอปล่อยให้มัน หมดแห้งก่อนนะครับจังเอาขึ้นได้ ครับผมปลาเริ่มหมดแห้งแล้วครับ โอ้ เข่าหัวพอดีครับผม ยิงกัน นะครับผม ระยะนั่นแหละครับผม จากเทิงลงมานะครับผมมันอีมีเหอะอยู่หันครับผม ยิงอยู่เหอะนะครับผมนี่ เข่าหัวพอดีครับผม โอ้ วันปลาคอครับผม คิดว่าปลาคอแหละเพราะว่าเห็นแต่หัวน้อยหนึ่งนะครับผมเลี้ยงใส่หัวมันเลย โอ้ใหญ่เติบครับผม ครับใหญ่เลยครับผม หมานหมานคือเขาครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับผม <laughs> สั่นเลยครับโอ้มันดึงแห้งแล้วครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมหมานคือเขาครับผมปลาโดครับ